สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีที่งแพงเบิร์สุขูสุขคนสุมองสุกบอนอาทีเท่าพี่น้องเลยสบายดีนะเศร้าๆพี่น้องตอนนี้ตีหาพี่น้องเลยเนาะตีห่าแล้วตอนนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิร์หมอลำตอนเดิกพี่น้องเนาะ โอ้ยหนาวพี่น้องเอ้กล้องกันจนสั้นบางบางบางมียังมีคนหล่หน่อยไปได้เนี่ยหรือว่านอนรับป้าหมอลำแล้วก็บอจักพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยจนสั้นนะโุจดังไพ่พิงพี่น้องเอ้ยโอ้ยคือหนาวแท้เนี่ยได้คางไปนะเพื่อนซะก่อนแล้วเนี่ยเมื่อจนสีแข็งเลยพี่น้องเอ้ยพอดพ่อเย็น

เย็นพี um ่น้องเอ้ยอากาศเย็นอากาศหนาวอ่มดอมาเซียนะฮั่นยามเส้าคือเก่าพี่น้องเอ้มาลัดเส้ามาลัดเส่ามาลัดเส้าอีกคือเก่ามือเนี่ยคนกันยังไล่อยู่ด้พี่น้องเอ้ เย็บเบาพวกเยนี่มันัดเจ้ากับพวกเจียวเจียวเนาะยันนียันนี่ลข้าบอนพอนตกเบ็ดตัเจียวเด้อไม่เย็นไวม่ต้องเย็น 我。 ยแอบ,บแอบเรียบเียบเลยคักักกตุกาเดิกตัดเดทัางให้มันสั่นเคื่อตัวกันกับบาเบ้ ่คืออันมือนั้นมือนั้นมันฮ้อนเพิ่นก็เลยเพิ่นแต่งโตก็จเต็มสุดในจักน้อยเนาะมื้อนมันหนาวพี่น้อง

่มไเลยเดี๋ยวหากระเปเห็นพี่น้องเลยเห็นแต่หมวกทั้งล่างคิดว่าเแ่าแม่มาแล้วโบแมนจ้อย ม่เอาูินแมกกกินมกินียากเป็นขกูอปาเคกวาดจัแต่ะเงกันมียนมันเอาแล้วดี๋วดอาเลมงไปรอนียมันก็มียากินโมยานกูอยากตายมันเด้อ

นี่มันตอนนี้นะต้องบาดก่อนนี่มีสิวหมดทั้งนั้นแม่ก็คงแค่เอาบทพ่อมีขอตัวแม่เล่นอีดราบมาหัวเนาตัว ่แม่มันทำอะไรจิตใจลูกในตอนนั้นลูกให้อภัยโบได้ก่อนแม่แม่หูบอกได้เมื่อที่ลูกไปหาแม่ตเข่าด่าลูกแล้บอกเล่นสิได้จินลูกไปหาบอกสิได้พ่อแม่เบื่อแต่ว่าแม่ทำอะไรลูกขึ้นหูขึ้นตาขนาดตาไม่ยอมทำลูกบ็ไม่ยอมแม่เครียดกับลูกจทำสิ แต่ว่ามือนีแม่ก,กมยยลับมาห้กนะเลยแม่กลับมาสักแล่มาพีีเดี๋ยวเราต้องตัใจอ่อนอีว่พรีบอกนี่การะลายมาพีพี่ยอ ตอนต้นเรื่องแม่เพิ่นไปได้ดีเลยทิมลูกทิมผัวพี่น้องเลยเนาะบัดพอ่อลูกกับผัวได้ดีเลยโง่มาหาแับน,นี้เนาะจะเลยสุขพี่น้องตอนนี้อืมพี่น้องเลยกับเบื้องสบไได้ดิได้ดีแล้วก็ลืม,ล,มลูกลืมเต้าลืมผัวเพิ่นว่าลูกเครียดเน่ยักหน่อยพเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยโอ้จะขีดจบจังไดเรื่องนี้ก็ได้

กัอกระส่าแบบนี้โอ yes> ้ยคนหัวแล้วมเนียโปงเลงออกกันเล Yeah. ี่เจ้ยสิมังนกวานยิสั ouais? ่เจ่านึ่ซัวเบียดสองสารเบียสังไอ้กระทสั่งาว้า่ิบไอ้กระทำหมาไม่กะย่งจ้าทำรแอ่ถเนหัวใดไหนรวยยัง